สิงห์ทองเบเกอรี่ ร้านขนมเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในตลาดบางแคมาแล้วกว่า 30 ปี และนี่ก็คือขนมของเขา ผมพยายามที่จะถ่ายมาให้มากที่สุด ปังกรอบเนยนี่ผมชอบเป็นการส่วนตัว ขนมปังไส้กรอกเนี่ยตอนเด็กๆกินบ่อยมากเลย โรกาแฟนี่ก็เป็นเมนูแนะนำของเขา และข้างๆทอฟฟี่เค้กนี่คือทีเด็ดที่ผมชอบและขอแนะนำเป็นอย่างยิ่ง
เหรอ ไม่อยากจะเดินแล้วใช่ไหม
ขนมที่ผมซื้อจะกลับมากินกับกาแฟที่บ้าน ทอฟฟี่เค้กของเขานี่ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นหน่อยหนึ่งจะอร่อยขึ้นอีกนะผมว่า ขนมของเขาสามารถเก็บในตู้เย็นได้ 7 วัน แวะมาลองกันได้นะครับ ใครผ่านมาแถวตลาดบางแค